วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับ พาพี่น้องมากินครับ ตำบักหุ่งใส่ปูดองพี่น้องมึง โอ้ ตำแบบเผ็ดๆ จวดๆ พี่น้อง ปูดองแน่ครับ แกมกับหมูกรอบพี่น้องมึง ตอนใหญ่ๆ กรอบๆ เบอร์จะตอนนั้นบ่ แซ่บๆ ครับ แกมข้าวปุ้นแน่ หน่อไม้หน่อใหญ่ขาวๆ ครับ แกมผักบง แล้วก็มีผักดองครับ หรือว่ากิมจิ หรือว่าส้มผักครับ นี่ เอิ้นได้หลายแบบ ไป บ่หลายยายห่างพี่น้อง ลงมือเลยครับ ใส่กับข้าวเหนียว ตำบักหุ่งเผ็ดๆ เลยแหละมื้อนี้
มื้อนี้ข้าวเหนียวบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อ ยุบตำบักหุ่งนี่ละก่อน เป็นตาแซ่บหลาย
นี่ผักบง เนื้อมันแข็ง
ตอนนี้ก็บักใหญ่ หมูสามชั้นทอดกรอบ ตอนบักหุ่ง เมนูแซ่บล้านโลกพี่น้อง ตำบักหุ่งบ้านเฮาพี่น้อง แกมข้าวปุ้น ของเข้ากันครับ ยุบข้าวปุ้น สวยขึ้นมาตอนบักหุ่งเฮา ปูดอง พอดีนัวๆ ฤดูกาล หรือว่ายามหน่อไม้ครับ ก็สิมีเกือบทุกมื้อครับ
เสียงดังแฮง
กรอบแฮงบ่ละเบิด สามชั้นทอดกรอบพี่น้อง เบิ่งความกรอบ คันระเบิดว่าบ่แซ่บให้ไปหาหมอนะ แสดงว่าเป็นไข้ คันไผว่าบ่แซ่บ ผักกระเฉดหรือว่าผักกระถิน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สามชั้นเน้นๆ ครับ มันยุบยาก ใส่ส้อมเลยมื้อนี้ หืม
แข้วหลุด
แข้วหลุด กินได้กินให้แข้วหลุด มึง
หลุดเลย
เออ ใส่ข้าวปุ้น โตงนำก็บ่ทันระเบิด
หักฮะ
หักมาแต่อีก นะ หักง่ายๆ หนึ่งนะ อยากใส่หมูดอก โอ้ยเนาะ กิน
ยกเลย
น้ำนัว เปรี้ยวหวานแซ่บพอดี ยุบกิมจิพอไหม กิมจิก็คือผักกาดดอง ก็คือส้มผักบ้านเฮานี่เอง เฮ็ดได้น้อบัดนี้น้อ คือนั่งกินอยู่แถวบ้าน มันบ่แซ่บบ่ พ่อดำว่ามันสุดยอดแล้วเด้นี่ ปูดอง ปูนาดองมันจะออกหอมๆ ครับ เบิ่ง <laughs> ตอนใหญ่ๆ เลย หนังกรอบ แต่เนื้อนุ่ม สุดยอด เข้าตำราเลย ใส่เม็ดผักกระถินนำพี่น้อง
กระทะกระถิน
ให้พี่บ่ตอนบักหุ่ง แม่นอีหลี หายุบตอนบักหุ่งพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก มันเผ็ด แม่นล่ะครับ เมนูตำบักหุ่ง มันต้องแกมผักหลายๆ ต่อให้เลยพี่น้อง เมนูแซ่บๆ อีกเมนูหนึ่งครับ ตำบักหุ่งบ้านๆ จักตอนสีใหญ่เนี่ยครับ อยู่ในเฮือนเหื่อพดแล้วครับ มันฮ้อน ยุบเอา กินหน่อไม้ต้มพร้อม เป็นแนวแกล้มอีกเมนูหนึ่งครับ หน่อไม้ ถ้าเวลาเฮาตำใส่หน่อไม้ เพิ่นเอิ้นว่าตำลุยสวน ตำป่าครับ ใส่หน่อไม้เนี่ย อันนี้ โอ้ ตอนปลาแดกระเบ้อ ปลาแดกตอน สามชั้นระเบ้อ สามชั้นระเบ้อกินบ่เบิดครับ มา นั่งตอนบักใหญ่ วางมากครับ ติดมันเยอะๆ <laughs> บ่อ้วนให้มันฮู้ไปพี่น้องเอ้ย มันฮ้อน นุ่ม อยากให้มันแซ่บพี่น้อง น้ำข้าวปุ้นนัวๆ จุ่มลงไปครับ หมูมเลยบาดนี้
เอาไปไว้เลย อิ่มเหรอ
อิ่มบ่ เอา อิ่มก็อีกจักคำก่อน ระเบ้อ แซ่บแท้ๆ มื้อนี้ หมุนติ้วๆ เล็กน้อยครับ มันจะได้รสชาติของความนัวแน่ดีๆ ครับบัดนี้ แซ่บๆ ปลาแดกตวงๆ ครับ ใส่กับสามชั้นทอดกรอบพี่น้องเบิ่ง โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ แซ่บครับมื้อนี้ เมนูตำบักหุ่งบ้านๆ ครับ ตำใส่ปูดองพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจครับ บ่ว่าสิเป็นน่องงัว หรือว่าอาหารป่าตามฤดูกาลนะครับเนาะ สามารถใต้คอมเมนต์พ่อดำได้ หรือว่าอยากให้พ่อดำเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งครับ สามารถแนะนำเข้ามาได้เด้อพี่ครับเด้อ ใต้คอมเมนต์เข้ามา สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ